นะคะกัญญารัตน์เกตพิบูลค่ะ ก็ทำธุรกิจนี้มาแล้วนะคะสี่ปีเต็มนะคะกับธุรกิจนี้ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Blue Diamond กับ Success More นะคะ เป็นไงคะได้ฟังเรื่องราวของ อาจารย์แบงค์เมื่อกี้นี่แซ่บมากเลยเนาะสินค้าเนาะ อ่ายังหัวเราะไม่หายกันเลยทีเดียวนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าทำไมสินค้าดีจังเลย สินค้าดีมากเลย บางคนก็ถามเล็กนะคะว่าอุ้ยสินค้าที่นี่ดี ดีขนาดนั้นเลยเหรอมันเทพขนาดนั้นเลยเหรอเล็กบอกว่าจริง ๆ แล้วถ้าเป็นเราเราเราคนถามบอกไงคะจริง ๆ สินค้าที่อื่นก็ก็ดีนะคะ ไม่ได้บอกว่าที่อื่นไม่ดีเนาะเออแต่ที่สินค้าของ Success More มันดีกว่าที่อื่นยังไงอะเรียกว่ามันดีกว่าตรงที่ว่า เมื่อกี้เนี่ยมันดีท็อกลำไส้ด้วยนะ มันดีท็อกพุงไปด้วยนะ มันดีท็อกความจนออกไปด้วยนะ ใช่ไหมความรวยออกมาแทนนะเพราะฉะนั้นสินค้าของ Success More ที่บอกว่าดีนะคะเรียกว่ามันดีตรงที่มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ คือสินค้าที่อื่นมันก็แค่ได้ใช้อะค่ะ แต่มันไม่เคยทำให้เรารวยขึ้นนะ แต่สินค้าของ Success More มันมีสินค้าดีแล้วบวกกับโอกาสที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิต บวกกับโอกาสที่เราจะมีรถมีบ้านไงคะ จริงไหมนะเพราะฉะนั้นพอเราได้ฟังในเรื่องราวของ สินค้าดีไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยที่สามกันนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะพูดไม่ดีเลยนะคะ เล็กก็ไม่ได้ออกมาจากกระบอกไม้ไผ่นะคะ ก็มีผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจ ไม่มีเขาไม่มีเล็กวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆกับพี่เจนก็เลขชัยอ่อนทรัพย์ค่ะ นั่งอยู่ในห้องนี้ด้วยนะเรียกว่าเป็นโค้ชตลอดเส้นทาง ขนาดเป็น Blue Diamond ก็ยังโค้ชอยู่นะ พูดไม่ดีลงไปโดนตีตายเลยนะคะเนี่ย นะคะแล้วมาดูปัจจัยที่สามนะคะ เมื่อกี้เราได้ยินในส่วนของบริษัทไปแล้ว สินค้าดีไปแล้วมีหลายหมวดหมู่มากๆเลย เรามาดูแผนการตลาดกันบ้างค่ะ ผลตอบแทนต้องดีด้วยจริงไหมสินค้าดีอย่างเดียวแต่เราไม่ได้ตังค์อ่ะ ก็ไม่น่าสนใจ นั่นเราจำเป็นต้องได้รายได้กับธุรกิจ Success More ด้วย แผนการตลาดเป็นตัวหนึ่งค่ะที่จะบอกว่าเราสามารถที่จะทำธุรกิจนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถถักทอเครือข่ายได้ประสบความสำเร็จจะได้เงินกับธุรกิจนี้ไหมนะคะ มันอยู่ที่แผนการตลาดด้วย ถ้าสินค้าดีแต่แผนยากจนเกินไป เราก็ไม่สามารถที่จะถักทอเครือข่ายได้ประสบความสำเร็จ เล็กเนี่ยตัดสินใจจากแผนการตลาดเลยนะคะ แต่บอกก่อน วันนี้ถ้าเกิดฟังแผนกลับไปอาจจะมีมึนๆงงๆบ้าง เพราะว่าเล็กเองเนี่ยเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ถามว่าฟังแผนจบปั๊บเนี่ยเข้าใจเลยไหม ไม่เข้าใจงงมึนค่ะ แต่ว่ารู้อย่างเดียวว่ามันได้เงินน่ะ คือมันมันรู้อ่ะ รู้อย่างเดียวนะคะ ก็หกเดือนค่ะประสบความสำเร็จก็เรียกว่าหลักแสนต่อเดือนเลย ก็เรียกว่าตอนแรกมาก็มึนๆเหมือนกับทุกคน วันนี้ฟังแผนบอกก่อนนะคะ มึนๆเป็นเรื่องปกติ ถ้าทุกคนมึนแสดงว่าเป็น Blue Diamond ได้ แค่กับมึนมากเลยนะคะ ก็เรียกว่าฟังฟังไปก่อนนะ ดูซิว่ามันเป็นไปได้ไหมนะคะ ลองเราอาจจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมดเนาะ ก็เรียกว่ารวยแบบมึนๆก็เรียกว่ารวยแบบงงๆเนาะดีกว่าจนแบบมีสตินะคะ ตอนแรกๆมันจะเป็นแบบนี้นะเล็กก็เป็นแบบนี้นะคะปึกมากฟังหลายรอบมากกว่าจะเข้าใจนะคะแผนการตลาดนะคะแผนการตลาดเริ่มต้นง่ายๆเมื่อกี้บริษัทดีแล้วสินค้าดีแล้วแผนเริ่มต้นทำสามข้อง่ายๆแค่นี้เองค่ะสำหรับคนใหม่นะคะที่เข้ามาสู่ธุรกิจนี้ลองประเมินดูว่าเราทำได้ไหมเพื่อนเราทำได้ไหมนะคะ step ที่หนึ่งสสมัครสมาชิกสามร้อยบาทค่ะสมาชิกสมัครสมาชิกวันนี้เราได้เป็น member เราสามารถซื้อของถูกตั้งแต่ชิ้นแรกเลยนะคะไม่ต้องไปซื้อราคาเต็มจริงๆถ้าไม่มี member เราเดินเข้ามาใน shop เราต้องซื้อราคาหน้ากล่องเลยนะเมื่อกี้คอลลาเจนพันห้าไม่มีรหัสต้องพันห้านะคะแต่ถ้าเราสมัคร member สามร้อยบาทเราได้เก้าร้อยหกสิบบาทแล้วก็ซื้อซื้อถูกแต่วันนี้ ซื้อถูกเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เรามีรายได้มากขึ้นถูกไหมซื้อถูกซื้อที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะไม่เห็นต้องสมัครสมาชิกเลยเพราะนั้นวันนี้เราไม่ได้ชวนทุกคนให้มาซื้อถูกแต่เราชวนทุกคนมาซื้อเพื่อรับเงินปันผลคืนค่ะถ้าเราอยากได้เงินปันผลคืนนะคะเราต้องทำ step ที่สองนะคะถัดไปแต่บอกก่อนว่าสมัครสามร้อยบาทเนี่ยเขาแถมประกันอุบัติเหตุในกรณีเสียชีวิตคุ้มครองเราด้วย หนึ่งแสน บาทนะคะนะก็เรียกว่าสามร้อยเนี่ยปกติซื้อหวยก็ไม่ได้ประกันเนาะ แต่วันนี้สามร้อยบาทกับ Success More มีประกันอุบัติเหตุคุ้มครองเราด้วยนะคะเราอยากมีรายได้ค่ะเราอยากมีรายได้เราต้องเลือกประเภทหุ้นส่วนกับ Success More ก่อนตรงนี้เราเป็นแค่ member แต่ต้องการเป็นหุ้นน่ะต้องการเป็นหุ้นส่วนกับ Success More นะคะเรามีสองประเภทธุรกิจให้เลือกนะคะเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนแบบที่หนึ่งค่ะ Supervisor เอารหัสที่สมัครสามร้อยบาทเนี่ยมาซื้อของกินของใช้ได้เจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ นะคะตีเป็นเงินอยู่ประมาณ สามพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เมื่อครบเจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนแบบนี้แล้วเราจะเป็นตำแหน่งเล็กทางธุรกิจหรือเรียกว่า Supervisor ค่ะ ปกติมีเงิน สามพัน บาทเดินไปห้างเนี่ยซื้อของหมดไหม หมดหมดซื้อไป สามพัน ก็หมด สามพัน ไป ห้าพัน ก็หมด ห้าพัน แต่จ่ายไปเขาเคยให้เราเป็นหุ้นไหมคะ ก็ให้เราเป็นลูกค้าแบบเดิมใช่ไหมแต่ Success More ให้เราเป็นหุ้นส่วนประเภท Supervisor สามารถรับรายได้หลักแสนได้แล้วค่ะ อีกตำแหน่งหนึ่งค่ะ Executive ค่ะ ครอบครัวเราใหญ่สะสมเพิ่มอีกหน่อยซื้อกินซื้อใช้ค่ะสะสมเพิ่มขึ้นจากเจ็ดร้อยห้าสิบเอามารวมด้วยนะคะให้ได้ สามพัน คะแนนค่ะเมื่อครบ สามพัน คะแนนเราจะเป็นตำแหน่ง Executive นะคะหรือตีเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะคะทั้งสองตำแหน่งนี้ค่ะเราต้องเลือกตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งค่ะทำแค่ครั้งเดียวค่ะนะคะ ทำเป็นแล้วเป็นเลยจะเป็นซุปก็ได้เป็นแค่ครั้งเดียวเป็นแล้วเป็นเลยจะเป็น X ก็ทำแค่ครั้งเดียวนะเลือกเอาทั้งสองตำแหน่งมีเวลาให้สะสมถึงหกสิบวันค่ะตั้งแต่วันที่เราสมัคร เราสมัครวันนี้นับเป็นวันที่หนึ่งค่ะแล้วก็มีเวลาสะสมคิดว่าถ้าเกิดมีเวลาสะสมเนี่ยเป็นไงคะสามารถไหม สามารถทำได้เล็กมองว่าถ้ามันทำ แค่ครั้งเดียวเล็กทำได้ แม่บ้านรปภถ้ามันสะสมได้เขาทำได้ค่ะแสดงว่าเราชวนใครก็ได้ธุรกิจ Success More จริงไหมถ้ามันทำทุกเดือนสี่ยากเดือนละหมื่นสองไม่ทำไงไหวแต่นี่แค่ครั้งเดียวและก็ลงทุนแค่ครั้งเดียวนะคะเอาเงินก็เรียกว่าหมื่นสองได้สินค้า สามพัน พี วี ไปทดลองใช้ตั้งแต่สี่ปีที่แล้วก็ไม่เคยลงทุนใหม่เลยก็อันเดิมนี่แหละค่ะนะคะ อ่ะพอ step ที่สามพอเราเลือกตำแหน่งแล้วนะคะ สมมุติเราเป็น Executive ละเดือนนี้เดือนหน้าเราแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเดือนละสองร้อยห้าสิบ พี วี ต่อเดือนหรือตีเป็นเงินประมาณ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ยกที่จ่ายย้ายที่ซื้อหรือเรียกว่าการรักษายอดก็ได้ค่ะนะบางที่เขาเรียกว่าการรักษายอดเรามองว่าการรักษายอดเป็นภาระเนาะ เป็นสิ่งที่ต้องจ่ายทุกเดือนเลยเหรอแต่ความเป็นจริงเป็นไงคะทุกเดือนเนี่ยเราไปซื้อแฟบสบู่ยาสีฟันน้ำยาล้างจานซักผ้าปรับผ้านุ่มแบบเนี้ยไปจ่ายที่ไหนคะ เซเว่นบิ๊กซีโลตัสจ่ายมากกว่าพันบาทไหมคะ เกินใช่ไหมวันนี้ Success More บอกว่าเอารายจ่ายที่เราจำเป็นต้องจ่ายนั่นแหละค่ะในชีวิตประจำวันน่ะยกมาจ่ายกับ Success More แค่เดือนละ หนึ่งพัน บาท ฉะนั้นธุรกิจ Success More ธรรมชาตินะคะ ทำบนรายจ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายอยู่แล้วไม่ได้เอาเงินเก็บมาทำปกติเราจ่ายอยู่แล้วแต่ไม่เคยได้อะไรคืนเลยและเราบอกว่าสามข้อนี้ง่ายมากเลยสมัครครั้งเดียวเลือกซุปเลือก X แค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นเดือนละพัน ทุกคนทำแบบนี้อยู่แล้วไหมคะ ทุกคนทำแบบนี้อยู่แล้วแต่ไม่เคยมีรายได้เพราะฉะนั้นเรารักษายอดเพื่ออะไรเพื่อรับปันผลทั้งหมดหกข้อด้วยกันค่ะต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งนะคะเราจะเริ่มได้แล้วค่ะพอทำสามข้อเสร็จแล้วเราจะเริ่มได้ข้อที่หนึ่งกำไรค้าปลีกพอพูดถึงกำไรค้าปลีกบางคนบอกโหต้องขายของป่ะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บอกว่าคุณต้องเคาะบ้านขายเชียร์ชงชิมขายอะไรขายแบบเนี้ยแต่เราให้เราอ่ะเอาสินค้าที่เราซื้อเป็น X ไปอ่ะเอาไปไหนอ่ะ เอาไปใช้เอาไปทดลองว่าดีไม่ดีถ้าเราผอมเราสวยเป็นไงคะคนทักถามไหม คนทักถามซื้อเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมดูหน้าใสดูอ่อนกว่าวัยอ๋อกินคอลลาเจนซื้อที่ไหนซื้อที่เราเออเอามากล่องนึงเป็นเราขายไหม เออบางคนบอกไม่ชอบขายแต่เพื่อนสั่งขนาดนี้ขายไหม ขายเพราะเขาเห็นตัวเราเปลี่ยนแปลงถูกไหมเพราะนั้นวันนี้เราก็แค่ทำตัวเราให้เปลี่ยนแปลงเราก็สามารถมีกำไรง่ายๆแล้วค่ะและก็ไม่เคยเชียร์ชงชิมขายสินค้าแต่เราเอาตัวเราเป็นผลลัพธ์แล้วเขาก็มาทักมาถามเราเองเอาไหมเอาแสดงว่าจริงๆเราไม่ได้กลัวการขายของหรอกแต่เรากลัวขายไม่ได้มากกว่า จริงไหมเออบางคนผู้ชายบอกพี่ไม่เชียร์นะพี่ไม่ชงนะพี่ไม่ไม่เชียร์ชงชิมพี่ไม่ถนัดนะเห็นตอนเย็นเลิกงานไปก็น้ำแข็งโซดาอยู่เรื่อย เปลี่ยนแค่น้ำแข็งโซดาเป็นคอลลาเจนแค่นั้นเอง จริงไหมนี่ข้อที่หนึ่งนะคะกำไรค้าปลีกค่ะข้อที่สองนะคะโบนัสค่าแนะนำค่าแนะนำคืออะไรนะคะเป็นข้อที่สองเอาไหม เขาให้ก็เอาเนาะค่าที่สองเขาบอกว่าเป็นค่าแนะนำเราเคยไหมคะที่กินก๋วยเตี๋ยวปากซอยอร่อยอะ แล้วเราก็บอกเพื่อนอร่อยมากเลยยายแม้นขายปากซอยอะต้มยำเตี๋ยวต้มยำเพื่อนไปกินไหมกินไปกินแม่ค้าจ่ายค่าแนะนำให้เราไหม ไม่เขาไม่จ่ายอะไรให้เรานะเราไม่ได้อะไรด้วยเลยถูกปะได้หน้าอย่างเดียว แต่วันนี้ Successmore เขาบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนค่ะแทนที่จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นดีพูดอย่างเดียว Successmore ดีแก เปลี่ยนแค่นี้ได้ไหม เปลี่ยนนะปกติอะไรดีเราก็แนะนำเพื่อนอยู่แล้ววันนี้ก็เปลี่ยนด้วย Successmore ดีมากเลยธุรกิจนี้ลงทุนต่ำสามารถมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางมีใครไหมคะที่รอบตัวเรายังลำบากอยู่ถึงสิ้นเดือนบางทีเงินไม่พอใช้ สิ้นเดือนเงินเนี่ยเงินหมดก่อนน่ะเนี่ยอย่างนั้นไม่พอใช้ก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนเรานะคะเข้ามาทำธุรกิจ Successmore เพิ่มนะเสริมงานประจำปกติตอนเย็นทำอะไรอ่ะหลังเลิกงานนอนเล่นรอนอนจริง เอาเวลาหลังนอนนอนเล่นมาทำธุรกิจ Successmore เพิ่มอ่ะเพื่อหารายได้อีกกระเป๋าหนึ่งดีไหม เราก็ไปแนะนำเขาค่ะเราเป็นตำแหน่ง X เราไปแนะนำใน A ค่ะสมมุตินะคะเราไปแนะนำใน A ใน A เป็นลูกทางธุรกิจแล้วค่ะไปเล่าเรื่องราว Successmore ให้ฟังหมดเลยปรากฏ A ตัดสินใจสามร้อยบาทและปิดตำแหน่ง X ด้วยบริษัทจ่ายนะคะให้กับเราเป็นค่าแนะนำมาด้วยเก้าร้อยบาท หลังเลิกงานก็คุยเรื่องเนี้ยคุยเรื่องเนี้ยดีไหมมันดีนะแกนะคะเพราะหลังจากนั้นนะคะ แนะนำกี่คนก็ได้นะหลังจากนั้นค่ะเรา A ก็มีเพื่อนของเขาเขาก็ไปแนะนำต่อค่ะเป็น B แบบนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่ A ไปแนะนำต่อจะมีศักดิ์เป็นหลานทางธุรกิจค่ะ เป็นหลานนะคะบริษัทก็จ่ายค่าแนะนำให้กับเราด้วยนะถ้าหลานสมัครสามร้อยปิดตำแหน่ง X ด้วยแบบนี้บริษัทจ่ายให้เราอีกสามร้อยบาท เราได้ชวนนะหลานเนี่ย เราไม่ได้ชวนนะแต่บริษัทจ่ายให้ด้วย ปกติงานอะไรก็แล้วแต่เนาะเราจะได้เท่าที่แรงเราทำใช่ไหมแต่นี่เราไม่ได้ทำ Successmore ก็ให้ด้วย ดีไหมนี่คือข้อที่สองค่ะข้อที่สามค่ะเป็น Star Maker Bonus ฟังวันแรกอะไรของว่าเบ Maker Maker อะไรวะ เนี่ยเอาง่ายๆโบนัสปั้นดาวพูดทำไมภาษาอังกฤษมีไว้เท่ๆไม่ต้องจำนะ Star Maker Bonus หรือโบนัสปั้นดาวนะคะมีลักษณะเป็นแบบนี้นี่แผนข้อที่สามแล้วนะคะจะจ่ายให้เราถ้าเราทำเข้าเงื่อนไขข้อที่สามบริษัท Successmore ก็จ่ายเราอีกหนึ่งก้อนแผนของ Successmore มีแค่สองสายงานค่ะนะแนะนำซ้ายแนะนำขวาค่ะวางไว้ได้แค่ซ้ายกับขวานะคะเราอยู่ตรงนี้เราเป็นตำแหน่ง Executive นะคะสมมุติเป็นตำแหน่งใหญ่ พอเราแนะนำคนมาได้หนึ่งคนเราต้องวางซ้ายหนึ่งคนค่ะแนะนำมาได้วางขวาหนึ่งคนแบบนี้ค่ะเมื่อมีซ้ายขวา เรามีขาสองข้างแล้วมีซ้ายมีขวาปั๊บแล้วทุกคนเป็นตำแหน่ง X เราเป็นดาวค่ะเราเป็น star เราเป็น star แล้วนะคะแต่ข้อนี้ก็บอกว่าเขาให้ปั้น star เราแนะนำใน A มานะคะเราต้องช่วยให้ใน A เนี่ยเป็น star หรือเป็นดาวเหมือนเรา เราก็ต้องไปช่วย A A พูดไม่เป็นค่ะ เราลงมาแนะนำนะคะ ช่วย A นะคะ แนะนำเพื่อนนะคะ พอพอ A แนะนำได้นะก็วางซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแบบเนี้ย A ก็เป็น star เหมือนเราไหม เป็นแล้ว เพราะเราเราชวน A มาเราก็ช่วยเขามีเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าหนึ่ง star X X X นะคะ สมมติว่าทุกคนเป็น X หมดเลยนะ สาม X แบบนี้เราจะเป็นตำแหน่งที่เรียกว่า Star Maker Bonus นะคะ เกิดสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ สามคนแบบนี้เราจะรับรายได้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ไม่เกี่ยวกับเมื่อกี้ นะคะ ค่าปั้นดาวค่ะ ค่าที่ทำให้เขาเป็นดาว ข้อหาที่ทำให้เขาอะได้เงินค่ะ เราชวนเพื่อนเรามาแล้วข้อหาที่ทำให้เขาได้เงินเอาเขาได้เงินยังไง ก็ เอ หนึ่ง เป็นลูกเขาเขาได้เก้าร้อย เอ สอง เป็นลูกเขาเขาได้เก้าร้อย A ได้ หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะ เราได้ด้วย หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ อย่างนี้อยากได้ข้อหานี้เยอะๆไหมคะ อยากค่ะ เล็กก็อยากได้เยอะก็ลงไปช่วย ปั้นนะคะ ให้เป็นดาวเยอะๆ ไม่จำกัดว่าจะเดือนละกี่ดาวก็ได้ นะคะสิบดาวก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน แบบนี้นะคะ โอเค ข้อที่สี่ค่ะ อีกข้อหนึ่ง ข้อที่สี่เขาบอกว่า cycle bonus นะคะ คือโบนัสจ่ายเป็นรอบจ่าย จ่ายเป็นรอบนะ สิบห้าวันตัด week พูดเป็น week นี่นึกถึงตอนทำงานก่อสร้างมากเลย อ้าวบางคนเห็นเล็กพูดเก่งแบบนี้บอกก่อนนะคะ เป็นกรรมกรก่อสร้างมานะคะ จบป หก เอง เนี่ยขนาดอย่างนี้ยังพัฒนาได้เลยอ่ะ ใช่ไหมนะคะ ก่อนมาทำซักเซมอเป็นแม่ค้าค่ะ ขายโปเปี๊ยะทอดตามตลาดนัด ไม่เคยทำ ต้องมายืนพูดแผนแบบนี้ได้เนี่ย ถ้าแสดงว่าทุกคนก็ทำได้ไหม เออ ทุกคนก็ทำได้ ถ้าเล็กทำได้น่ะนะคะ อ่า แผน cycle bonus เป็นไงคะ โบนัสจ่ายเป็นรอบค่ะ แผนมีแค่สองสายงานใช่ไหมคะ เมื่อกี้ที่เล็กบอก แสดงว่าเราจะมีแค่สองทีมเท่านั้นถูกไหม ทีมซ้ายกับทีมขวาค่ะ เราอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็เริ่มสร้างทีมซ้ายกับทีมขวาเกิดขึ้นนะคะ แบบนี้